สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีตอน4 ทุ่มของ คืนวันอาทิตย์ครับผม วันนี้ก็ ออกจากบ้านไวหน่อยครับปกติก็จะออกวันจันทร์นะ แต่ว่ารอบนี้ออกวันอาทิตย์ครับ เพราะว่า โหลดเนี้ยที่ว่าวิ่งเอามาเนี่ยนะ ที่จะเอามาส่งเนี่ย จริงๆผมมีนัดส่งพรุ่งนี้เช้า7 โมง แต่ว่าจากบ้านมาที่เนี่ยนะ ประมาณ600กว่าโลครับ เกือบ700 640 650โลได้ครับ แล้วก็ พรุ่งนี้หลังจากลงของเสร็จ ผมก็มีนัดโหลดใหม่แล้ว ซึ่งจะรับตอน5 โมงเย็นที่เมืองฮัตชสันแคนซัสนะครับ ผมต้องวิ่งตีเปล่า หลังจากลงของพรุ่งนี้ผมต้องวิ่งเปล่าลงไปอ่ะ ประมาณ400กว่าโลเกือบ500โลครับผม ก็คือ ถ้าสมมุติว่า เหตุผลที่ต้องออกวันนี้ เพราะว่าคืออยากจะมานอนที่ลงของเลยไง แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่า มันจะปิดหรือเปล่านะ แต่ว่าในเวลาที่มันบอกในคอมพิวเตอร์มันบอกว่าเปิด24ครับ ผมก็เลยว่า ถ้าเปิดก็จะเอาลง ถ้ามันปิดก็จะไปนอนรอข้างหน้านะ แล้วก็รอลงพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลังจากลงเสร็จก็จะวิ่งเปล่าไปรับโหลดประมาณเกือบ500โล ที่ออกพรุ่งนี้วันจันทร์ไม่ได้เพราะว่า เรามีนัดรับโหลดพรุ่งนี้ใช่ไหม5 โมงเย็น ถ้าผมวิ่งจากบ้านมา600กว่า แล้วต้องกลับไปรับของอีก500เนี่ย มันรวมกันแล้วเนี่ยมันจะเกินชั่วโมงขับผม เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะวิ่งได้เฉลี่ยอยู่ประมาณ 1,100นะครับ ประมาณ1,100อะไรเงี้ย แต่ถ้าจะให้ safe เลยก็พันสัก1,050เนี่ยกำลังทันอยู่ เพราะว่าเผื่อถ้ารถมันเกิดติดหรืออะไรขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่ทันเอา ก็เลยต้องออกจากบ้านวันนี้ครับ เพื่อที่จะมานอนที่ส่งของ เพราะถ้าพรุ่งนี้ ออกจากบ้านมาพรุ่งนี้แล้วก็วิ่งมาส่งของแล้วก็ต้องกลับไปรับของโอ้เป็นพันเกือบ1,100โลอ่ะก็จะพอดีชั่วโมงขับเลย มันก็จะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีนัดรับพรุ่งนี้5 โมงก็เลยออกวันนี้เลย ออกบ้านไวหน่อย แต่ก็ดีครับจะได้ไม่เหนื่อย
In 1 mile, turn left on US 30 West.
พรุ่งนี้ก็จะได้แบบมีเวลาอะไรเงี้ย ตื่นมา เราไม่ต้องรีบอะไรเงี้ย ขับไปรับโหลดไปล้างตู้ แล้วก็ไปรับโหลดแล้วก็จะได้วิ่งได้ต่ออะไรเงี้ย ก็จะทำให้เราทำระยะทางได้เพิ่มครับของอาทิตย์นี้ ออกจากบ้านไวหนึ่งวันหนึ่ง นี่ก็ใกล้ถึงแล้วทุกคนเหลืออีกไมล์ครึ่ง เดี๋ยว ไม่เคยมาเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือเปล่า ที่จอดนอนก็ไม่รู้มันจะจอดได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปหาดู แต่เคยเห็นลานอยู่ข้างหน้าน่าจะจอดนอนได้ครับ เพราะว่าเราจะมาส่งของให้เขาอ่ะ เขาคงไม่ว่าอะไรหรอก นะเหยียบเกินความเร็วป้ายขึ้นเป็นสีแดงนะครับเส้นนี้ให้ 45 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับหรือประมาณ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุ้ยรถตำรวจ ทุกคน
Turn left at the traffic light.
รถตำรวจอยู่นี่ซ้ายมือเห็นไหม รถตำรวจจอดดักเห็นไหมครับ มืดๆนะดีนะเมื่อกี้ลดความเร็วลงมาเห็นไหม ถ้าพลาดเหยียบมาหน่อยโดนเลยเนี่ยมองไม่เห็นนะเมื่อกี้รถเขาสีดำๆขาวๆแล้วก็ปิดไฟอ่ะ
In 1/2 mile, turn left on Johnstown Road.
เข้าใจจอดดักนะตรงไอ้ใต้ไอ้ เตาหม้อสะพานเลย ผมมองไม่เห็นนะเพิ่งมาเห็นใกล้ๆอ่ะ แล้วเขาปิดไฟสนิทเลยนะ เดี๋ยวข้างหน้านี่ก็ถึงแล้วครับ ในซอยก็มืดเปี่ยวเหลือเกิน จริงๆจะจอดนอนปั๊มก่อนก็ได้นะแต่ว่าผมไม่จอดเพราะว่าผมอยากจะมานอนใกล้ๆเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะได้ลงของได้โดยไม่ต้องเริ่มชั่วโมงอะไรเงี้ยครับ มันจะได้ไม่กินชั่วโมงผมพรุ่งนี้ ตื่นเช้ามาก็ยังคันๆได้อะไรเงี้ย เนี่ย โรงงานนี่แหละ คิดว่าเขาน่าจะปิดแล้วแหละ
Arriving at Diamond Plastics, northeast, on the right.
อากาศข้างนอกตอนนี้ก็ไม่ถึง10องศานะทุกคน <laughs> จะไปลงตอนนี้ก็เย็นๆยังไงอยู่นะ เฮ้ยมันเปิดนี่หว่า เดี๋ยวจะลองเดินไปเช็คอินดูทุกคนว่าเขาจะรับหรือเปล่านะถ้ารับก็อยากจะลงให้เสร็จเลยครับ พรุ่งนี้จะได้แบบว่านอนแล้วก็รอชั่วโมงขับมาแล้วก็ออกเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องตื่นมาแล้วก็ <laughs> ต้องมาทำตอนเช้าตอนเช้าก็อากาศเย็นด้วยฮะ ตอนนี้ก็เย็น เนี่ยไซโลนี่ก็เป็นที่ผมจะเป่าลง อันที่สองเนี่ยเป็น ผงแคลเซียมคาร์บอเนต แต่ก็กลางคืนนี่จะหาพนักงานยากเปล่า ที่นี่เขาทำเป็นท่อ PVC นะครับเห็นไหมท่อสีน้ำเงินเหมือนท่อระบายน้ำใหญ่ๆอ่ะ ไม่มีพนักงานเลยทุกคนเลย ขึ้นไปหาคนก่อน ทุกคนครับ ปัญหางานงอกเลยก็พนักงานบอกว่า จะไม่มีที่เอาของลงจนกว่าจะอีก2วันนู่นครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะต้องติดต่อ คนจ่ายโหลดให้ผมนะว่าเขาจะเอายังไงนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีที่พอต้องรอประมาณ2วันก็ เขาอาจจะให้เอาโหลดไปทิ้งที่อื่นก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ หรือยังไงไม่รู้แหละเดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้ เพราะว่าโรงงานนี้มันก็ไม่ได้อยู่ไกลจาก บริษัทผมมากนะ ก็แค่ 400-500 โลนะครับ ไม่รู้ว่าเขาอาจจะให้เอาแท้งทิ้งไว้นี่ แล้วรอคนวนเข้ามาเอาลงหรือว่า เขาอาจจะให้ผมเอาไปไว้ที่อีกสาขาของบริษัทอะไรเงี้ย รอ standby ไว้ รอจนกว่าเขาจะมีพื้นที่ว่างพอ แล้วก็เอาของลง เพราะว่าคิดว่าเขาคงไม่เอาผม ไม่คงไม่ให้ผมรออย่างนี้หรอกครับ เพราะว่าถ้าผมรอเป็นรายวันอ่ะเขาก็ต้องเสียตังค์ให้ผมวันละ2เกือบ300เหรียญก็เกือบวันละหมื่นอ่ะ เขาคงไม่เสียให้เราเฉยๆหรอก คงหางานให้วิ่งต่อแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดต่อบอกบริษัทครับ คืนนี้ก็ไปนอน อยู่นี่แหละ ไม่รู้นะระบบงานเป็นไงนะ ของมีแต่มันสั่งมาเฉยเลย แต่ว่าบางทีอะผมก็ไม่รู้ว่า คือบริษัทผมเขาจะวิ่งลูกค้าเดิมๆใช่ไหม บางทีเราอยู่แถวๆที่ว่ารับโหลดแล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องรับโหลดนี้มาอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นเขาก็ไม่มีโหลดให้ผมวิ่งใช่ไหม เหมือนเขาก็ให้เอามาก่อนอะไรเงี้ย แล้วถ้ามันเต็มหรือไม่มีที่แล้วเขาก็จะว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็มีโหลด standby อยู่ที่บริษัทอะไรเงี้ยครับเอาไปทิ้งไว้ที่ลานบริษัทก็ได้ standby ไว้รอไว้อะไรเงี้ย เพราะว่าพวกผมจะวิ่งโหลดเดิมๆที่เดิมๆอะไรเงี้ย ก็จะรับลูกค้าเดิมๆอะไรเงี้ยพอวิ่งมาส่งตรงนี้ปุ๊บผมก็จะวิ่งไปแบบ ที่เดิมๆอ่ะก็คือเหมือนจะรู้งานแล้วว่าต้องไปไหนต่ออะไรเงี้ย บางทีก็เคยมีอยู่ครับอย่างเงี้ยบางทีไปแล้วก็แท้งเต็มหรืออะไรเงี้ยครับถ้าผมอยู่ไกลบริษัทมากเขาก็อาจจะให้เรารอเป็นวันอะไรเงี้ยแต่เขาก็ต้องจ่ายค่าเสียเวลาให้เรา แต่ถ้ากรณีแบบอยู่ใกล้บริษัทบางทีเขาแค่เอาตู้ไปทิ้งไว้ครับแล้วเราก็ไปลากโหลดใหม่เอาตู้ใหม่แล้วก็ไปลากใหม่วิ่งเลยอะไรเงี้ยไม่เสียเวลา เขาบอกว่าน่าจะไวสุดน่าจะวันอังคารแล้วนี่เพิ่งคืนวันอาทิตย์เองนะ จะให้ผมรอวันอังคารนะบ้า <laughs> วันอังคารวันศุกร์เข้าบ้านอีก <laughs> มืดเหลือเกินจะถอยหลังก็ไม่เห็นว่าจะหาที่ที่จอดนอนอะไรเงี้ย ใกล้ทางนู้นก็เสียงรถไฟ มาจอดตรงนี้ โอเคครับทุกคนขอตัวไปพักผ่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม